เอาไปเกิดวันเดียวกับลุงแนท <laughs> พี่สุนทร ได้หลานสาว พี่ธัญพรบำรุงเยอะๆได้เลย กินอย่างได้เลย ขอบคุณนี่แม่รังเกียจขวัญเนาะ อู้ หลานถีบเมื่อกี้นี่ หลานดุงดุงเมื่อกี้นี่ปึ้งปึ้ง พี่จี๊ด เออก็คิดมากกันแหละตอนแรกคิดมากไง กลัวลำออกมาแล้วคนดูแบบมองแบบ ท้องนี่จะมาเล่นลิเกอะไรเงี้ยแบบคิดมากไง กินอย่างได้เลยป้าหนึ่ง อืม ถีบอีกแล้ว เขารู้ว่าพูดถึงเขาหรือเปล่าเนี่ยตุ้งตุ้งใหญ่เลย เป็นเรื่องมหัศจรรย์ใจเนาะ การมีลูกทุกคนเนี่ย ก็เขากินอยู่ชิ่งออกพี่หนึ่งพอกินแล้ว น้องจะแบบตุกๆใช่ไหม หนูขอบคุณค่ะพี่ปาง พี่มนขอบคุณนะคะ เอออาหารถึงท้องแล้วมีแรงดิ้นเนอะจริงเนาะ โหมหัศจรรย์ <laughs> พอกินนมก็ยังเฉยอยู่นะพอกินข้าวแล้วโห สงสัยหิวหิวแหละ ขี่ม้าอยู่ในท้องหรือเปล่านั่นน่ะสิตีลังกาขี่ม้าอยู่ อืม กินเยอะๆลูก <laughs> หิวไปแก้ว สาวสาวหิวพอกินแล้วก็ถีบอย่าเลยดึงดึงอย่าเลย ขอบคุณค่ะพี่ธัญพรธันพร อายุตั้งสามสิบเอ็ดเราจะเข้าสามสิบเอ็ดแล้ว ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองเป็นของขวัญวันเกิดให้ป้านุ่นด้วย กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ใช่กินเยอะจะได้ออกมาไม่ผอม นุ่นน้อยมาได้แล้วเหรอ ยิ้มตามเลยใช่ไหมพี่จารุวรรณ หืมแม่มีอุ่นใจตอนสี่สิบเก่งมากเลยค่ะ ไม่แพ้เลยพี่เมตา เนาะยี่หว่าน้อยต่อไปก็ต้องเป็นดำดงน้อยบ้างนะ กำหนดคลอดหกกรกฎาคมค่ะ <laughs> โอ้ยยิ่งเป็นดำดงน้อยนะอืมเนาะ นี่ขนาดยี่หว่าน้อยเนี่ยเกิดมาแบบท่ามกลาง ความรักของทุกคนเลย พี่พี่แม่แม่ป้าป้าใจดีกันทุกคน ไม่เผ็ดค่ะแม่กินไม่เผ็ดมาก สงสาร <laughs> มาช่วยกันปิดสามแดงได้นะคะ พี่กอก้อย อืมดำดงน้อย มัสวินน้อยเนี่ย <laughs> โอ้พี่ฝน ขอบคุณกำลังใจวันนี้นะคะให้ขวัญกับหลานด้วย ตรงนี้ต้องเก็บตังค์เยอะๆจะได้เลือกได้ว่าเออออกโรงพยาบาลรัฐหรือออกโรงพยาบาลเอกชนอะไรเงี้ย ได้มีตังค์เนาะลูกเนาะ เออ เก็บตังค์ อยากซื้อบ้านเนาะอยาก แบบผ่อนเอาอย่างเงี้ยบ้านเอื้อเราก็แบบแต่งน่ารักน่ารักแบบพอแบบ เอาไว้เก็บของให้ลูกเอาไว้แบบ ให้ลูกได้มีที่อยู่ก่อนอะไรเงี้ย อืมเก็บตังค์แบบค่อยๆผ่อนไปอย่างเงี้ยมันผ่อนได้ไงบ้านเอื้อ เอาตังค์ไปแบบต่อเติมให้แบบพออยู่ได้น่ารักน่ารักเนาะอยู่ใกล้ๆแม่อย่างเงี้ยสองคนแม่ลูก ใช่ค่ะแม่แดง แม่แดงสามแดงขอบคุณนะคะ เออใช่แม่ขวัญก็บอกคลอดเองมันหายเร็วกว่าอะไรเงี้ย ก็ดูอยู่อยู่ที่เขาว่าเขาจะแบบออกแบบไหน ได้คิมบับ โอ้พี่น้องๆ ได้ค่ะกินน้ำมะพร้าว แม่มาหรือเปล่าวันนี้ แม่แดง อืม ถ้าคลอดเองได้ก็หายเร็วอย่างเงี้ย อยู่ลพบุรีค่ะ วันนี้เล่นที่ลพบุรี เขาสมอคอน พี่จุ๋มจ๋าสวัสดีจ้ะ พี่ชายขับค่ะพี่เน ขันขับเองไม่ได้หรอกไม่รู้ทาง ง่วงด้วย เดี๋ยวนี้นอนดีมากเลยเนาะ ง่วง นั่งรถหลับตลอดเลย เพลียนะ อืมได้พี่จุ๋ม เป็นแม่เลี้ยงออนไลน์ ช่วยกัน ดูเขาเติบโตไปด้วยกันนะพี่เนาะ อืมใช่ไหมพี่หนึ่ง แจงที่ลพบุรีนะคะวันนี้ คุณแม่เหงือแตกเหงือแตน <laughs> สวัสดีน้องยี่หว่าน้อยสวัสดีค่ะ พี่นิชาชา ดูแลตลอดดูแลตัวเองตลอดเลย
ฮัลโหล ครับ ฮัลโหลว่าไง มาแล้วครับว่าไงแม่
โอ้ใช่ไหมพี่หนึ่งมันต้องมีอาการแปลกๆออกมาให้เห็นเรื่อยๆแหละ
แม่แม่ ไม่โทรถามเขาล่ะ
<laughs> พี่น้อง พี่ช็อป พี่ขอบ รักษาสุขภาพด้วยขอบคุณนะคะชุทา
ฮะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าสักหกเจ็ดเดือนค่อยกินน้ำมะพร้าว
ครับแม่เขาโอนแล้วก็โทรบอกด้วยละกัน โอเคครับ นะ ไม่รู้เดี๋ยวแม่ ปล่อยเขาเดี๋ยว
สวัสดีน้องน้ำขิงค่ะ
อ๋อครับ แม่กับมาว่าเกี่ยวอะไรล่ะ
พี่เก๋สวัสดีค่ะพี่เก่ง ไม่อยากกินอะไรแปลกๆเลยนะ กินได้หมดเลย
ครับแม่ครับ
ได้ใกล้ๆคอเขากินน้ำขิง
ครับครับครับ
ห้าเดือนแล้วค่ะ
ครับได้ครับได้
ดิ้นเมื่อกี้ก็ดิ้น เมื่อกี้ก็ถีบปึ้ง